ถ่ายหน่อย
ถ่ายสภาพหมู่บ้าน ฤดูฝนนะฮะ ประมาณอย่างนี้ครับ นี่คือขี้เปอะ ขี้เปอะ แล้วขี้เปอะหมดนะครับ ค่อยๆ เตียวด้วยครู แล้วว่าพะเลอ เตียวจ้าจ้า นี่ครับ เราไปเยี่ยมบ้านนักเรียน
เราก้าวผิดข้างเธอ
ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนเนอะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
ชีวิตเปลี่ยนนะครับ
จับฉันหน่อยนะ
เปลี่ยนไปตั้งใดก็บอกหูหน่อย
ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
นี่ครับ
ฉันลืมใส่รองเท้าเหมือน
มันหนู มันหนุน มันหนูเปิ้ล มันหนูเปิ้ลเนี่ย นี่ โอ้ มันหนูเปิ้ลมีหลายแก่งนะ โอ้ นี่เราจะเตียวเข้าไปในบ้านละอ่อนแล้วนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนแปลว่าโจ้โพฮะ
ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ มาพาดา โอเคแหละ
ถ่ายกันนี่เลยนี่ ถ่ายกันนี่เลย ครูฝนนี่ประตูในหม้อนี่
นี่ครับ นี่คือนักเรียนครับ บ้านนักเรียนครับ ผู้ปกครองไม่อยู่ครับ บ้านหลังนี้ผู้ปกครองไปสวนไปนายังไม่กลับมาครับ มาประมาณค่ำๆ นู่นครับ นี่คือคุณครูสายลุย
เราบอกว่าเยี่ยมบ้านนักเรียนนะ ไม่ได้บอกว่าเยี่ยมบ้านผู้ปกครองอ่ะ ผู้ปกครองเลยไม่อยู่สักคนเลย
นี่ใช่แล้ว เยี่ยมบ้านนักเรียน เจอแต่นักเรียนฮะ
สาม
นี่ครับ สภาพหมู่บ้านครับ เป็นดอยครับ เป็นดอยครับ
วิดีโอเนี่ย
กดแล้วเนี่ย ครูกดแล้วเนี่ย ไม่เห็นแล้วเนี่ย นี่ไงตัวเลขขึ้นมาแล้ว
มาจะก็เถอะก็จะก็
ยี่ไทยก็จะก็ไทยนะ ยี่จะไทยนะ นี่เนี่ย เดี๋ยวอันนั้นก็เลยเนี่ย ยี่จะก็เดินหรือก็ อ๋อ น้องประภาดาเนาะ อะไรนะ ตัวเล็กชื่ออะไรนะ
จิรดา
จิรดานี่ชื่ออะไรปะกันเนาะ
ลิปะปุ
นี่ปะปุ
ลิปะปุ
ลิปะปุ เฮ้ย ชื่อเท่ดีนะ เด็กอนันต์ เนี่ยได้อพลอ
ดาลูทากอกตึง
เนี่ยเทียนโน่นเนี่ย ตะลูตะกรอ ครับ อันนี้เป็นยุ้งข้าว ยุ้งข้าวของนักเรียน